พุทธังสารนังคัจฉามิ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดเกาะเกรียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พิธีลงณหน้าทอง อาบน้ำมนต์ ลอยเคราะห์ และพิธีปัดรังควาน สำหรับปีชง ปีมะเส็ง ปีกุล ปีขาน ปีวอก ทุกนักษัตรเสริมได้ทุกดวงชะตาเริ่มพิธีสวดนพเคราะห์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไป สิ่งที่ต้องเตรียมอาหารคาวหวานหนึ่งชุดสำหรับผู้จะอาบน้ำมนต์ให้เตรียมเสื้อผ้าไว้เปลี่ยน และเปิดให้จองแล้วตะกรุดโสรสมงคล เบี้ยแก้ จัดสร้างโดยพระอาจารย์บัญญัติสุจิตโต แผ่นตะกั่วจานมือลงอักขระ และบรรจุพระผงสมเด็จเจ้าคุณนอ สมเด็จบางขุนพรหมทุกแผ่นรายได้จากการจัดพิธีสวดนพเคราะห์ร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดเกาะเกรียง ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน ร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานหรือติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด สอง ห้า แปด เก้า ร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ใหญ่ณวัดเกาะเกรียงพลิกชีวิตต่อชะตาเสริมบารมี